ฉายานักการเมืองประจำปี 2565 ซึ่งนี่เป็นประเพณีปฏิบัติที่สื่อมวลชนทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นในช่วงที่มีการรัฐประหาร ว่าจะมีการตั้งนักการเมืองว่าฉายาของนักการเมืองคนนี้จะใช้ฉายาว่าอะไร นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญที่มีบทบาทในการเมืองไทยเนี่ย จะมีฉายาว่าอะไร เพื่อสะท้อนภาพถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีที่ผ่านมา โดยฉายารัฐบาลประจำปี 2565 สื่อมวลชนตั้งฉายานะครับว่าหน้ากากคนดีครับ ส่วนคนที่ถูกจับจ้องมากที่สุดว่าจะถูกตั้งฉายาว่าอะไรก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้น ถูกตั้งฉายาว่าแปดเปื้อน ขณะที่อีกคนสำคัญครับ รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้ฉายาว่ารองนายกครับ ผมไม่พูดชื่อซ้ำกับตำแหน่งนะครับ ฉายาของพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีคือรองนายกครับ แต่ว่าเป็นรองแบบลอลิงนะครับ ถามว่าทำไมเหตุผลของการตั้งฉายาเป็นแบบนั้น เดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปทีละคนทีละประเด็นเลยนะครับ เราจะเริ่มจากคำนี้เลยครับ หน้ากากคนดี ซึ่งเป็นฉายาที่สื่อมวลชนตั้งให้รัฐบาลประจำปี 2565 สื่อมวลชนเขียนบอกไปอย่างนี้นะครับว่าหน้ากากคนดีเนี่ย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนยังต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขณะเดียวกันภายใต้หน้ากากของรัฐบาลนั้น ที่สร้างภาพจำตลอดว่าเป็นคนดีนโยบายทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองประชาชน แต่กลับเกิดข้อกังขาว่ายังเดินตามเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ได้หรือไม่ เช่นนโยบายกัญชาที่อวดอ้างการทำเพื่อประชาชน แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้ว ก็เกิดผลกระทบจากการใช้ผิดวัตถุประสงค์ มาดูกันต่อนะครับ ฉายาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นชื่อฉายาที่ฮือฮามากเลยนะครับ เพราะว่าสื่อมวลชนตั้งฉายาว่าแปดเปื้อน อธิบายแบบนี้นะครับว่าปมวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีสั่นคลอนภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์ตลอดปีที่ผ่านมา และกลายเป็นข้อครหาถึงความชอบธรรมในการครองเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อเนื่องยาวนาน พลเอกประยุทธ์ถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยเลยนะครับ ที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แม้จะเป็นเพียงแค่ 38 วัน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีอย่างที่บอกไปนะครับว่าฉายาของพลเอกประวิตรคือรองนายก แต่ว่าเป็นรองแบบลอลิงนะครับสื่อมวลชนอธิบายแบบนี้นะครับว่าแม้จะเป็นเวลาเพียง 38 วันที่ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ แต่ว่าพลเอกประวิตรก็ได้ทำหน้าที่สุดกำลัง ถึงแม้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ลองเป็นนายก หลายครั้งเนี่ยที่ตัวจริงอย่างพลเอกประยุทธ์ต้องไปปฏิบัติภารกิจต่างประเทศ พี่ใหญ่ในกลุ่ม3ป.ในฐานะสร2ก็ต้องทำหน้าที่แทนมาโดยตลอด แต่ว่าอาจจะไม่ยาวนานเท่ากับครั้งที่เกิดขึ้น ซึ่งในตอนนั้นมีอำนาจเต็มด้วยนะครับหมายความว่าในตอนนั้นเนี่ยถ้าจะยุบสภาก็สามารถทำได้ด้วยซ้ำในตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสื่อมวลชนบอกแบบนี้นะครับว่าบรรดากองหนุนและก็กองเชียร์ปั่นกระแสจนเคลิ้มถึงกับประกาศใช้ใจบันดาลแรงทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ลุยงานรัวๆทำเอากองเชียร์นายกตัวจริงร้อนๆหนาวๆแต่สุดท้ายก็ได้แค่ลองเท่านั้น นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีครับคนนี้ได้รับฉายาว่าเครื่องจักรซักล้าง บอกแบบนี้นะครับว่าความเป็นเอกด้านกฎหมายระดับปรมาจารย์ในตำนานถูกใช้สนองความต้องการของรัฐบาลทุกช่องทางทั้งพรรคหลักพรรคร่วมไม่มีเลือกปฏิบัติช่วยยกภูเขาออกจากอกลดปัญหาหนักใจทำหน้าที่เหมือนเครื่องจักรกลคอยซักล้างความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลให้ผ่านพ้นเรื่องไหนผ่านมือเนติบริกรคนนี้อย่าหวังว่าจะมีใครโต้แย้งได้เช่นปม8ปีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือว่าเรื่องอย่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าเรื่องอย่างเหมืองทองอัครา อีกคนหนึ่งที่ ถูกตั้งชื่อตั้งฉายานะครับก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถูกตั้งฉายาว่าภูมิใจดูดพูดแล้วดอย สื่อมวลชนอธิบายแบบนี้นะครับว่าคำว่าพูดแล้วทำเนี่ยเป็นสโลแกนของพรรคภูมิใจไทยหลายคนคุ้นหูนะครับแต่ว่าทำแล้วสำเร็จหรือไม่เป็นอีกเรื่องแม้จะปลดล็อกกัญชาจากการเป็นยาเสพติดแต่กฎหมายควบคุมกลับค้างเติ่งติดดอยไปต่อไม่ได้เกิดเป็นปัญหาสังคมบานปลายเด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงกัญชาได้อย่างง่ายดายเมื่อจวนตัวกลับโยนให้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติหัวจะปวดกันทั้งประเทศ นี่คือคำอธิบายของสื่อมวลชนต่อฉายาภูมิใจดูดพูดแล้วดอยของคุณอนุทินนะครับคนต่อมาครับจากพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กับฉายาว่าประกัน รายได้ ประกันรายได้นะครับสื่อมวลชนอธิบายแบบนี้นะครับว่าประกันรายได้เป็นนโยบายหาเสียงหลักของพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ในฐานะหัวหน้าพรรคแถมยังนั่งเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงค้าขายก็จัดหนักนโยบายนี้จนแทบไม่โฟกัสงานอื่นครับ ปรากฏว่าข้าวของขึ้นราคาไม่หยุดแต่สินค้าเกษตรกลับต้องทุ่มเงินไปประกันอย่างต่อเนื่องจึงเกิดคำถามกับการแก้ปัญหาของรัฐบาลด้วยวิธีประกันรายได้ว่าถูกทางจริงหรือ ที่ว่าประกันนั้นประกันรายได้บ้าง ประกันรายได้บ้างก็เลยเป็นฉายาว่าคุณจุรินทร์ประกันรายได้ คนต่อมาครับคุณดอนประมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกับฉายาลุ่มลุ่มดอนดอนคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ฉายา power bank ครับ ไม่ใช่ power bank ที่เราใช้เสียบมือถือนะครับ แต่ว่าเป็น power power ก็คือพลังงานครับ คุณสุพัฒนพงษ์เป็นรัฐมนตรีพลังงาน แต่ว่า blank blank ที่แปลว่าว่างเปล่านั่นเองนะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ฉายาว่าหน้าชัดหลังเบลอ คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ฉายารัฐมนตรี แรงลิ้น คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กับฉายาวันทอง2ปอส่วนวาทะแห่งปีเป็นวาทะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับพลเอกประยุทธ์เคยกล่าวไว้ว่าเกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะว่าผมไม่รู้ นี่คือวาทะของพลเอกประยุทธ์ที่สื่อมวลชนหยิบยกให้เป็นวาทะแห่งปี 2565 ระหว่างตอนที่พลเอกประยุทธ์นั้นกล่าวในการเป็นประธานเปิดการศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรหรือว่าวปอรุ่นที่ 65 ที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองครับ โดยในวันนี้ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางไปประชุมสภา ทหารผ่านศึกที่องค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ก็มีผู้สื่อข่าวไปถามนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างฉายาที่สื่อมวลชนตั้งเอาไว้ให้พลเอกประยุทธ์กับฉายาแปดเปื้อนรวมถึงฉายาของรัฐบาลว่าเป็นหน้ากากคนดีแล้วก็วาทะแห่งปีก็เป็นวาทะของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับพลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้ปฏิเสธที่ให้สัมภาษณ์ครับแล้วก็พูดว่าขอบคุณฉายาสื่อขอบคุณมาก ผู้สื่อข่าวถามต่อไปอีกนะครับว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้เห็นฉายารัฐบาลแล้วก็ฉายาพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่าไม่สนใจ ผู้สื่อข่าวพยายามชี้แจงกับนายกนะครับว่าการตั้งฉายาก็ถือได้ว่าเป็นประเพณีปฏิบัติของสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลนายกก็กล่าวทันทีว่าประเพณีบ้าๆบอๆอย่างนี้ไม่มี และนอกจากนี้หลังการประชุมเสร็จสิ้นสื่อก็มารอสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีก็ได้แต่โบกมือส่งสัญญาณไม่ให้สัมภาษณ์แล้วก็เดินเข้าห้องรับรองไปนะครับ ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ก็คงจะไม่รับรู้รับทราบถึงน้ำเสียงอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่าพลเอกประยุทธ์พูดว่าอะไรบ้าง
ท่านนายกคะตกลงจะไปสมัครพรรค
ท่านนายกจะไปสมัครสมาชิกพรรควันไหนคะวันที่29ไหมคะท่านนายก
ขอบคุณฉายาสื่อนะขอบคุณมาก
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะฉายาสื่อ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะฉายา
ฉายารัฐบาลหน้ากากคนดีท่านนายกรู้สึกยังไงคะ
แล้วฉายานายกแปดเปื้อนนะคะ
ไม่สนใจ
เป็นประเพณีค่ะนายก
ประเพณีบ้าๆบอๆงี้ไม่มี
ท่านนายกจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเมื่อไหร่คะวันก่อนปีใหม่ไหมคะท่านนายกนายกงอนหรือเปล่าเนี่ย
ไป ไม่มีไม่รู้ ไม่ทราบ
งอนปะเนี่ย นี่คือคำถามสุดท้ายก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะนั่งรถแล้วก็จากไปจากกลุ่มสื่อมวลชนที่มารอตั้งคำถามนะครับงอนปะเนี่ย แต่ว่าก็มีการยืนยันแล้วก็พูดคุยกับสื่อมวลชนจะเห็นได้นะครับจากการที่เราปล่อยเสียงออกไปเมื่อสักครู่ว่ามีการพยายามจะชี้แจงจากสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นประเพณีปฏิบัติที่สื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลจะมีการตั้งฉายา รัฐบาลคณะรัฐมนตรีรวมถึงนายกรัฐมนตรีเป็นทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าเราก็อย่างที่เราได้ยินแหละครับว่าพลเอกประยุทธ์นั้นก็ออกมาพูดว่าประเพณีบ้าๆบอๆอย่างนี้ไม่มีครับ สำนักข่าว Today ข่าวความรู้ดู Today